ตอนนี้ก็เช้าแล้วอะกับข้าวไม่เห็นมีเลยป๊าป๊าเอานั่นตัวเองก็หิวไม่ได้ไปซื้อข้าวสิเนี่ย
ใช่แล้ว
เมื่อวานก็ไม่ซื้อวันนี้ก็ตลาดปิด ทำไงอะ ไป
เดี๋ยวหากับข้าวก่อนหากับข้าว
มาหาอะไรตรงนี้แล้วแย่เลยวันนี้ไม่มีกับข้าวเลยอะ ทำไงอะ
เฮ้ยแม่เจอแล้ว
ฮะ อะไรอะ
ป๊าป๊าเจอนี่ไง
เจออะไรเจออะไร
มาม่า
โอ้
มาม่าโกโกวา
มาม่าโกโกวา
โอ้
โห
ยรอดแล้วเนี่ยรอดแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ววันนี้ตลาดก็ปิดอุ้ยดีแล้วดีแล้วอุ้ย
มีสี่ห่อ
ไม่ใช่แค่นั้น
อันนี้ด้วย
นี่อันนี้ด้วย อันนี้คือเครื่องดื่มเนาะอุ้ยโกโกวาอีกรอดแล้วรอดแล้วมีของกินแล้ว
เฮ้ย ใช่
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะใคร เขาคือใครเขาคือใครเนี่ยเพื่อนๆอุ้ยเขาคือหน้ากากมันคุ้นๆน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเริ่มบิดเขายิงอุ้ยมันนั่นปืนเหรอคะน่ะนั่นคือปืนเหรอคะน่ะผู้คุมอุ้ยเอาแล้วปืนด้าน <laughs> มันพังเหรอปืนด้านหรือเปล่าอุ้ยเอาแล้ว ปืนด้าน อุ้ย
ฮะ
เขาเริ่มรู้สึกตัวแล้ว
ที่นี่ไหน
อุ้ย
เฮ้ย
แล้วคนนี้ใครเอ้า
เฮ้ย
อันนะเปลี่ยนเสื้อแล้วสิอุ้ย มันคุ้นๆนะ
ใครเปลี่ยนเสื้อฉันอะ เฮ้ย
สถานการณ์นี้เพื่อนๆคุ้นๆแล้วอาวุธมันเหมือนเปลี่ยนไปนะตอนแรกมันเป็นสีชมพูนะ
โอ้ ใช่
อุ้ยหรือไอ้กระบอกนั้นมันด้านอุ้ยก็เลยเปลี่ยนเป็นแท่งนี้อุ้ยสงสัยอาวุธจะอานุภาพสูงมากอุ้ย
เฮ้ย มันก็คือไม้นี่เอง
แล้วเราจะเข้าสู่เกมแล้วมั้งเนี่ยโอ้กว่าเราจะได้กินไม่ง่ายเลยนะเนี่ยสงสัยเราต้องไปเล่นเกมกันอีกแล้วเพื่อนๆ
เอ้ย ใช่ ปล่อยฉันปล่อยฉันแน่
<laughs> โอ้ยผู้คุมคนนี้โหดมากจอไม่หยุดเลยจอไม่หยุดไม่ได้ห้ามขัดขืนห้ามขัดขืนต้องทำอะไรครับคุณผู้คุม
เล่นเกมครับ
ต้องไปเล่นเกม เมื่อกี้คุณผู้คุมเขาบอกว่าต้องไปเล่นเกม
หิว
หิว
หิว ปล่อยฉันก่อน
คุณผู้คุมอย่าลืมปล่อยเขาไปเล่นเกมด้วยครับ
ปล่อยก่อน
โหเอาปืนสะเดาะก่อนเลยครับโห
ทางนาฬิกาเลยใช่ไหม
พังนาฬิกาเลย
โอ้โห
โอ้ยโอ้โห
ขอบคุณ
ไปจะได้เล่นเกมสักทีแล้วอุ้ยห้ามขัดขืนห้ามขัดขืนโหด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 มาก <laughs> ไปเร็วเดี๋ยวนี้ ผู้คุมจะพาเขาไปไหนครับคุณผู้คุมจะพาฮะโอ้โหนี่คือด่านแรกเหรอ
นี่ใช่ไหม โอ้
ด่านแรกทุกคนนี่คือด่านแรกที่ผู้เล่นของเราจะต้องได้เล่นไม่งั้นเราจะอดอุ้ย มีของรางวัล โอ้ที่เอาไปล่อแล้วเมื่อกี้นี่ใช่ไหมครับคุณผู้คุม โอ้โหนี่ไงเป็นของรางวัลไงถ้าเราผ่านเราถึงจะได้กินนะเนี่ย อุ้ยถ้าเราเล่นไม่ผ่านเราจะ อุ้ย
เฮ้ย
เราจะโดนโอเคเอาเลยคุณผู้คุมคุณเป็นคนคุมเกมคุณจัดการเลยครับเราจะไม่ให้คนผู้เล่นรู้ใช่ไหม เอาละ เอาเลยสลับให้งงเลยครับปุ๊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 บต้องดูในแววตาใช่ไหมครับผู้เล่นต้องดูเหมือนจะมียังไงแววตาเนี่ย
ใช่ เฮ้ย
<laughs>
มองในกล้องเอา
โอ้มองทะลุมองทะลุ นี่เขามองทะลุหน้ากากคุณได้แหละ ดูสิเขาเห็นเงาด้วย คุณผู้คุมต้องเลี้ยงให้มันห่างหน่อยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ โอเคเอาละเริ่มเกมแรกไม่เล่นไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยถ้าไม่เล่นคุณอด เอาละจะเอาตรงไหนวาง
ฉันเอาสีนี้ก่อนแล้วกัน
สีส้มสีส้ม ผู้เล่นจะเอาสีส้มก่อนเอาแล้วเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆบอกใบในคอมเมนต์เลยไม่งั้นวันนี้เราไม่ได้กินกันละ
เอานี้ดีกว่า เราจะกินมาม่าก่อน
จะกินมาม่า
อุ้ย
เป็นไงครับคุณผู้คุม
ผิด
โอ้โหเอาแล้วเกมแรกก็ถูกกำจัดไปแล้วเกมแรกไม่รอดต่อไปครับจะเอาสีส้มใช่ไหมเอาให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ต้องเอาให้ได้
โอเค
เพราะว่ายังไงก็ต้องได้
ผู้เล่นบอกไม่ ยังไงก็ต้องกินมาม่าวันเนี้ย
นี่เลยมาม่าฉัน
อุ้ย โอ้ย มาม่าไม่ค่อยให้ความร่วมมือ
ผิด
ฮะ
คุณผู้คุมบอกว่ามันผิด
ตายอีกแล้ว
โอ้โหตาที่สอง ตุยแล้วตุยอีกเอาละ <laughs> เกิดว่ารอบนี้ไม่ได้นะสงสัยจะตุยถาวร <laughs>
กินน้ำก่อนดีกว่า
เอากินน้ำก็ได้อะ
นี่เลย
เป็นไงครับคุณผู้คุม
ผิด
ฮะ
ผิดอีก
โอ้โหดวงสวยสวยมากๆเลยฉัน
โอ
แต่มันเกือบมันนะ
้ เกือบแล้วนะเห็นไหมคุณผู้คุมบอกว่ามันเกือบแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยจึ๊บปุ๊บเอาแล้วตาต่อไป
ยังไงก็ได้กิน
ยังไงก็ได้กินแล้วรอบเนี้ย
รอบนี้นะ ฉันไม่ตายแล้วล่ะ
เขารู้แล้วเพราะมันเหลืออันสุดท้ายไหนดูสิ เย้ยอยากกินแล้วเย้เอาไปเลยเอาไปเลย เย้เพื่อนๆได้แล้วนี่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้กินกันแล้วนะ มันคือเครื่องดื่มของคุณใช่ไหม ของโกโกวา แต่ยังไม่หมดเราจะกินน้ำอย่างเดียวเราไม่อิ่มเราจะต้องเอามาม่าให้ได้อย่างน้อย1ซองวันนี้เห็นไหมโอ้ยคุณจะทำลายเกมนี้ไม่ได้นะผู้เล่นนะ คุณห้ามทำลายเกมนี้นะเอาแล้วนี่ไงโหดโหดโหดอุ้ยเขาเพิ่มอาวุธ
อุ้ย
อุ้ยโหเขาเพิ่มอาวุธมา
เขาเพิ่มอาวุธมาอย่างนี้โดนกำจัดคูณ2เลย
อาวุธอานุภาพร้ายแรง2อันเลยทุกคน เริ่มโหดขึ้นนะครับเกมเนี้ย ต้องโหดขึ้นแล้วไม่งั้นมันจะง่ายเกินไปใช่ไหมโอเคเริ่มครับ
วันนี้ต้องดวงดีบ้างแหละ
เอาละสีน้ำเงินใช่ไหมครับ แล้วมันจะโดนหัวคุณผู้เล่นก่อนนะครับ มาดูก่อนโอเคผู้คุมตรวจการครับ
กินมาม่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยวตาที่2ต้องสลับครับโอ้โหสลับเร็วสลับเร็วต้องสลับไม่งั้นเขาจะจำได้นะครับว่าอะไรมันจะเมื่อกี้มันส้มไหมต้องสลับครับคุณผู้คุม โอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุณผู้คุมโอ้ยมันจะแตกก่อนแล้วครับ คุณผู้เล่นเพื่อนดูนะเอาละจะเอาสีอะไรครับรอบเนี้ยจะเอามาม่าให้ได้แหละดูแล้วอ่ะ
สีแดงไว้ก่อน
ลองดู อุ้ย ผิด พออีดอผิดครับ โอ้ โห โอ้โห สองอันคู่เลยเนาะโหดขึ้นเกมเราจะต้องดำเนินการต่อไป อุ้ย ถูกไหมคะคุณผู้คุมถูกไหม ตำแหน่งที่3ผิด ปื้อ โอ้ยิง2อันเลย ยิงจนปืนร่วง เมื่อกี้
ไปไงวะน่ะ
ไปไงอะไร เมื่อกี้อะไรอยู่ตรงไหนลืมหมดแล้ว
อ๋อรู้แล้วรู้
รู้แล้วเหรอรู้แล้วเหรอ
ฉันไม่ตายแน่
เอาแล้วตอนนี้เพื่อนๆลุ้นเลยลุ้นเลย
จริงๆ
เฮ้ย
<laughs> ข้าจะมีกำจัดฉันไม่ได้หรอก
ดูจัดฉันไม่ได้หรอกดูแล้วกัน เฮ้ยจะ
สองอันเลยได้ไหม
ได้เลยวางสองอันทีเดียวกันได้เลย
จริงดิ
เอาไปสองอันเลย จะได้กิน
พอดี
อุ้ย ถูกไหมผู้คุม ถูกเย้
วางอีกอันเลยได้ไหม
เอาวางอีกอันนึงเอาลองดูสิ
สองอันเลยได้ไหม นี่อย่างนี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวให้วางอีกแค่อันเดียวที่เหลือเดี๋ยวจะสลับ
เหรอ
ครับเกมต่อไปคุณต้องสลับครับ ไม่งั้นมันจะง่ายเกินไปครับ นี่ได้ไปแล้ว น้ำโกโกวา2กระป๋องแต่มันไม่อิ่มมากมันจะต้องมีอันนี้ ถ้าเราไม่ได้กินอันนี้เราจะต้องหิว
ยากเลยตอนเนี้ย
เอาแล้วเอาแล้วทีเนี้ย4-2แล้วเกมมันจะโหดขึ้นใช่ไหมครับคุณผู้คุม
เอ้
เป็นไงคุณผู้คุม เป็นไง
ผิด
ผิดต้องทำไง ไม่ได้กินง่ายๆหรอกใช่ไหมไม่ได้กินง่ายๆก็ต้องหิวไป
ไม่ได้กินก็ขโมยกันแล้วกันแหละ
ขโมยเลยก่อนแล้ว เอาแล้วครับผู้เล่นโอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ขโมยนะครับ
เฮ้ย
ขโมยผู้คุมขโมยเกมไม่ได้ผิดกฎอุ้ย แล้วความตอนนี้ต้องเอาให้ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้กินอุ้ยแถมตุยอีก เอาไงดีครับ
เย้จริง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 
เป็นไงครับ
จริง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 
ผิด
ผิดครับผม จ้า
เออ
โอ้ย
เออ
มันจะเริ่มยากขึ้นเอาจนกว่าจะได้ครับ
หิววะเนี่ย
หิวมากหิวมาก ตอนนี้หิวมากเลยเราเล่นมาตั้งแต่เช้าตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะครับ
เราขอเลือก อันนี้คัดออก
ยังไม่ได้กินเลยครับ
เย
เย้้ จ้า เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคุณผู้คุมครับ เอาอย่าวางสลับนะครับเดี๋ยวเขางงครับอ่ะเฮ้ยเขาหยิบสีนี้แล้วอุ้ยเพื่อนๆเขาหยิบสีนี้แล้วนะครับผู้เล่นอ่ะ คุณผู้คุมอุ้ยนั่นไงแปลว่า
พี่ได้ถูก
เย้ ตึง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 จะเอาให้หมดเลยไหมครับเหลืออีก1ห่อเองครับเพื่อนๆจะกินที2ห่อเลยใช่ไหมครับโอเคครับโอเคครับได้เลยไหมครับจะกินที2ห่อเลยนะครับว้าวโอ้โหไม่ต้องขโมยครับไม่ต้องขโมยต้องแบ่งผู้คุมนะครับวันนี้
จริงจริง
เมื่อกี้สีอะไรจำได้ไหมตรงไหนอ่ะ
มันคือสีอะไรวะน่ะ
เอาแล้ว มันจะได้ง่ายขึ้นโอ้ผู้เล่นจำไม่ได้แล้วโอ้ผู้เล่นเสียสิทธิ์แล้วทีเนี้ย ทำไงดีครับ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้ย
เปลี่ยนอีกแล้วโอ้โห
โหดโหด โหดมันต้องโหด
โอ้โห
ผู้คุมต้องโหดไม่ได้ไม่ได้เอาเปลี่ยนอีกหนึ่งสลับโอ้โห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  เอาแล้วเอาแล้ว มันต้องยากขึ้นมันต้องยากขึ้น
อันนี้ละกัน
เอ้ยไม่ใช่ครับผม
อ้าว
มันน่าแตกเลย
มาม่าจะแตกเอาอะไรดีครับ
โอเค
อะไรครับ สีอะไรดีครับเพื่อนๆ
เอ้า เมื่อกี้ผู้คุมมาจับทำไมอ่ะ
จับอะไรครับอุ้ยผู้คุมก็จับเล่นไปอุ้ยอุ้ย อุ้ย รู้ได้ไงอ่ะ อุ้ย
เย้
โอ้ ถูกแต่ว่ายกปืนเมื่อกี้ อ้าว
ตายได้ไงอะถูก
<laughs> ตายได้ไงตัวก็เมื่อกี้ผู้คุมเผลอปืนลั่นอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้
ง่ายมาก้
<laughs> โอ โหในที่สุดเราก็ได้แล้วเย่เย่เย่เอา
ลุกมาก่อนอย่างนี้ก็ได้
ลุกมาก่อนลุกมาต้มให้ผู้คุมกินก่อนครับ เย่ ไปต้มกินกันเลย นี่คือรางวัลของคุณ
เออ เดี๋ยว ผู้คุมตบมือทำไมผู้คุมจะมากินอะไรกับผม เฮ้ย
อุ้ยเขาเริ่มโกรธแล้วนะครับ
โอเคโอเคให้กิน <laughs> โอเคให้กินให้กิน
คือเกมเนี้ยผู้เล่นอ่ะต้องมาต้มมาม่าให้กับผู้คุมกิน
อ๋อ ไม่ได้ให้เรากินเองใช่ไหม
จะแอบตดก็ได้ ผู้เล่นอาจจะแอบตดก็ได้ไม่เป็นไรโอเค
<laughs>
มาเราเริ่มต้มกันเลยนะเพื่อนๆผู้คุมรอดีๆนะอย่าหัวร้อนนะอย่าเพิ่งหัวร้อนอย่าเพิ่งควักอาวุธแล้วก็อย่าเพิ่งโวยวายนะครับเพื่อนๆเราก็เริ่มใส่หัว
อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
เริ่มจากการตั้งน้ำนะคะยังไม่เคยกินเลย <laughs> เอาแล้วน้ำเดือดแล้วเหรอพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใส่เลยแล้วกัน
อยากกินแล้วน้ำเดือดแล้วเราก็ต้องใส่มาม่าเข้าไป
อืม
โอ้ เครื่องปรุงนี้ใส่เลยหรือยังไง
ยัง
เอายัง
เอ๊ะ
มันเป็นแบบแห้งใช่ไหม
ดูแล้วมันเป็นแบบแห้งอ่ะ
เนอะ
อันนี้มันต้อง
อุ้ย
ลวกเหรอ
ผู้คุมเริ่มจะหัวร้อนรอแล้วรอแล้วงงแล้ว
เนี่ย
เป็นยังไงครับอุ้ยงงผู้คุมงง
มันต้องลวกแล้วมั้ง
เอาอีกห่อหนึ่งเลยใช่ไหมครับโอเคอ่ะ
ใส่เลยนะ ใช่ ไม่พอกินแน่เลย
ไม่พอกินแน่อุ้ย มีคนแดงๆมาอีก อุ้ย
อุ้ย
ถือปืนมาด้วยครับ คุณผู้เล่นโอ้ยโอ้ย ต้องรีบๆแล้วต้องรีบๆแล้ว ต้องรีบๆแล้วครับคุณผู้เล่นไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหัวร้อนเดี๋ยวมันจะลั่นกระบอกนั้นน่ะนะโอ้นี่อันนี้คนนี้เขาหัวร้อนใหญ่แล้ว <laughs> เกาหัวใหญ่เลย ตอนนี้มี2 คนแล้วนะครับเอาคุณผู้คุมหายไปอีกคนนึงอะหายไปแล้วคนเมื่อกี้ มาแล้ว ผู้คุมมาแอบอะไรตรงนั้นนะครับ โอ้ยโอ้ย
โดนแล้ว
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้คุมอุ้ยเดี๋ยวปิดหน้าก่อนปิดหน้าก่อน เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้คุมได้ยินเสียงดังตุ้มข้างหลังอะครับ
ไม่รู้
ชนโต๊ะครับ
ชนโต๊ะอะครับโอ้วิ่งไปไหนมาครับมานั่งกับที่ครับคุณผู้คุมครับ <laughs> มานั่งรอดีๆดีกว่าโหคุณผู้คุมมีตอนนี้มี2แล้วก็มีมาวนเวียนอีกหนึ่ง เอ๊ะหลังจากพอได้กลิ่นมาม่าทำไมผู้คุมมาเยอะจัง <laughs> ไกลแล้วไกลแล้วผู้คุมเกาหัวแล้วครับตอนนี้แถมไปเอาอาวุธมาอีก
ได้ละ
แสดงว่าหิวจัด ต้องรีบแล้วนะผู้เล่น ระวังนะครับระวังมันจะจิ้มตานะ คนข้างหลังโหดมากยืนคุม เตรียมกระบอง <laughs> เร็วครับเร็วครับเร็วครับ เร็วครับ ผู้เล่นครับเร็วครับเร็วครับ
อุ้ย
ชักหัวร้อนกันแล้วนะแต่ละคนน่ะ เขามีเต้นรอนะคะเขามีเต้นรออุ้ยสุกแล้วเหรอครับมาม่าโกโกวาสุดฮิตเลยเกาหัวแล้วหัวร้อนหัวร้อนอีกแล้ว <laughs> ผู้คุมอย่าตีกันเองครับ ผู้คุมอย่าตีกันเองครับ
ไม่มี ไม่มีช้อนมา
เอาช้อนบอผู้คุมไปเอาช้อนหน่อยครับ
ช้อนกับส้อม
หวานผู้คุมเอาช้อนปิดแก๊สได้แล้วมั้ง
ยัง
ว้าวลวกผักนะคะมีผักด้วยเขามีผักมาให้เกาหัวแล้วหัวร้อนแล้วนะคะเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โหไม่งั้นน่ะแล้วผักไม่เหลือให้กินแล้วเอาเก็บ <laughs> เก็บบนโต๊ะอีกงานเข้านะครับอันนี้มีลวกผักมีผักก็มีไอ้แผ่นคล้ายๆแผ่นลูกชิ้นน่ะ
ด้วยอ่ะ แผ่น ใช่ใช่
เขาเริ่มหิวแล้วเขาเริ่มหิวแล้วคุณผู้คุมอ่ะ อันนั้นก็เริ่มควงกระบองแล้ว <laughs> เอาแล้วเริ่มดึงอาวุธขึ้นมาแล้ว
แก๊สแล้ว
ไหนไหนเสร็จแล้ว
ปิดแก๊สแล้ว
เหรอไอ้แผ่นนี้มันโฟได้แค่นี้เหรอไอ้แผ่นกลมๆเนี่ยหูแต่กลิ่นมันหอมมากนะผักอ่ะ
ได้แล้ว
โอ้ย ดีใจดีใจผู้คุมดีใจหิวแล้วครับตอนเนี้ยเกาหัวแล้ว ได้แล้วแล้วยังไงต่อครับกินอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ไงครับ พร้อมแล้ว
โอ้เป็นยังไงอ่ะต้องลองดูดิ
พริกเผาอ่ะ กลิ่นหอมมากเลย
กลิ่นหอมมากเลย
เผ็ดไหม
ว้าว
ลองได้ลูก
อุ้ยโหมันเป็นสีอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
สีเหมือนพริกอะพริกเผาอะ โอ้เอาแล้ว หอม
หอม
หอมมากโว้ดำอย่างนี้เลย <laughs> โอ้มันเป็นมาม่าดำผู้คุมกลัวเผ็ด คุณผู้คุมกลัวเผ็ดครับเขามองหน้ากัน เขาสื่อสารอะไรกัน เสร็จแล้วเนี่ยกินได้แล้วมั้ง
ใช่
เอาแล้วโอ้ เขาบอกว่าต้องให้ผู้คุมก่อน อุ้ย อุ้ยยอมเหรอคุณผู้คุมจะยอมไหมโอ้ยไม่ยอมจริงๆด้วยเขาไปเอาอาวุธอุ้ย อุ้ยแต่ฝ่าฝืนน่ะ จะ ผู้เล่นฝ่าฝืนกินก่อนโอ้ยเอาละครับอ๋อมันเป็นแผนเหรอครับแผนให้ทำให้เสร็จเรียบร้อยอุ้ยแล้วผู้คุมก็กวาดไปเอ๊ะเดี๋ยว ผู้เล่น โดนกำจัดไปแล้วพอต้มเสร็จโดนกำจัดเลย จะกินยังไงอะทีเนี้ย
เผ็ดหน่อย
ทำยังไงทำยังไงทำยังไงดีจะกินกันยังไง อ้าว โอ้ย โอ้ ถ้าไม่ถอดจะกินไม่ได้เหรอผู้คุม
ไม่ได้
โอ้ก็สงสัยอยู่ว่าเวลาผู้คุมกินข้าวกินยังไงเอาแล้วผู้เล่นน่ะคนเมื่อกี้เขาถูกกำจัดไปแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
เขาถูกกำจัดไปแล้วว่ะคุณน้องภพกำจัดไปเลยพอเขาทำเสร็จแล้วก็ไปเลยโอ้โหคุณโหดไปไหมคุณโหดไปไหม มากินมากินมาชิมมาชิมเร็วไม่เคยกินนี่ครั้งแรกเลยนะ จะเผ็ดไหมคะ
เผ็ดหน่อยนึงอ่ะ
อุ้ย
นิดนึง
เผ็ดไหม
ขอน้ำหน่อยมา
เอาขอน้ำขอน้ำอ๋อใช่ใช่เรามีน้ำเมื่อกี้เรา
เอาเดี๋ยว
มีน้ำโกโกวา
เล่นเกมกันมามีน้ำด้วยมาเอาใส่ให้เพื่อนๆดูสิ โอ้โห เสียง ดังแป๊ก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 โอ้โห ดูไฮโซ
โอ้ปากเปื้อนไปแล้วเผ็ดหน่อยนึง
ใครอยากปากดำ ก็ลองนะครับซองนี้เลยซองนี้เลย <laughs> เป็นไงคะเป็นไงคะ
ดีก็ไปอีกอ่ะ
แค่ได้กลิ่นก็อร่อยแล้ว
นี่ นั่นรสอะไรเนี่ยเขาอ่านว่าโคโค่แมนซี่โอ้อร่อย อันนี้ก็น่ากินนะเนี่ยเพื่อนๆเป็นไงน้ำนี้อร่อยไหม อร่อยค่ะเขาบอกว่าเขายกมือคุณผู้คุมเขาไม่พูดเขาจะยกมือโอ้โหเผ็ดเผ็ดเผ็ดนิดนึงเผ็ดนิดนึง เอาผู้เล่นลองมาชิมโอ้โห ผู้คุมโอ้ยมีมองมองอ่ะ จะล่วงพื้นก่อนไหม จะล่วงพื้นก่อนไหมครับ
เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยไหม อร่อยมากอร่อยมากโอ้โห
อร่อยมากมันแค่ มันเหมือนแบบ
มันเผ็ดนิดนึงแต่มันโอเคใช่ไหมคะใช่ไหมคะคุณผู้คุมโอ้โหยกมือเลยค่ะยกมือแปลว่ามันเยี่ยมมากโอ้โหนี่ของใหม่เลยเขาเพิ่งออกใหม่เลยใช่ไหมเนี่ยมาม่าโกโกวาสควิด อุ้ยมันเป็นหมึกดำถึงว่า
ใช่ค่ะมันคือหมึกดำ
มันคือเนี่ยเขาเขียนว่า squid ink ก็คือหมึกดำนี่เองหมึกของปลาหมึกมันเผ็ดเว้ยไปแล้วเขาวิ่งไปแล้วครับ
มันเผ็ด
โอ้ยเผ็ดจนลื่นล้มเลยโอ้หล่อลื่นค่ะหล่อลื่น <laughs> พี่ธัญญาจะลองน้ำโกโกวาโคโค่แมนซี่โอ้โหเป็นไงฮะ
โกโกวา เหมือนสไปซ์เลยค่ะ
สไปร์เลยอร่อย
Skip to my loo, skip to my loo, my darling.